สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่บ่อเกลือนะคะ หลังจากที่กลับจากบ่อเกลือ ระหว่างทางเราเจอ วัวที่ น่าจะนอนตั้งแต่ตอนกลางคืนละ ก็ก่อนที่จะไป หาหญ้ากินนะคะ ก็ สองข้างทางอากาศอบอุ่นวัวก็จะมานอนอยู่ข้างทาง ก็จะมีเป็นฝูงประมาณสัก10ตัวนะคะ เป็นของชาวบ้าน ก็ เป็นวัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ถ้า ใครอยากเห็นสัมผัสตัวจริงนะก็เชิญ นี่มันมี ตัวเล็กก็นอนตากแดดนะคะ ความอบอุ่น แต่มันจะมีตัวแมลงวันตัวไอ้ เนี่ยที่คอยดูดเลือด อันนี้เป็นจักรยานที่ พาหนะที่เราใช้ออกกำลังกายนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะฝึกมาไม่กี่อาทิตย์ แต่ เวลามีการแข่งขันเราก็จะไปร่วมทุกสนามค่ะ เพื่อ เช็คความพร้อมของร่างกาย
แล้ว
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
ได้ไหมคะ ได้รางวัลไหม
รางวัลเราไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเพื่อ ให้ร่างกายเราแข็งแรง
เน้นหาเน้นหา
เน้นหา เขาก็ปั่นไปไกลแล้วอ่ะ แต่เราก็ตามเขาไม่ค่อยทัน
อยู่หน้ารถพยาบาล
อยู่หน้ารถพยาบาลก็มาประมาณว่า
<laughs>
ผู้ชมเขาจะถามว่าปั่นคนเดียวเหรอคะ ประมาณนี้ค่ะ
ถึงจุด สูงสุดแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลัง เริ่มทางขึ้นไปถึงจุด 1715 ตอนนี้ก็
อะไรคะ1715ค่ะโอ้นี่สวยมากดูวิวข้างๆเลยสิ
เป็นจุดสูงสุด ได้
ดูวิวข้างๆด้วย
โอมอ
โอ้นี่ที่ไหนจ๊ะ
อันนี้บ้านเกาะกวง
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา แล้วก็ดูฝั่งนู้นด้วย ข้างล่างเป็นอะไร
ถนนไม่ลำบากค่ะ ทาง ถนนหนทาง สบายมาก กว้างขวางแล้วก็ดีสภาพดี โอเค มีความสวยงาม สองข้างทางก็จะเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์
นี่ถ้าปั่นจักรยานนี่คงต้องจูงแน่ๆเลยปั่นจูงปั่นจูง
อันนี้เป็นอะไร ชั้นนี่คือเป็นลดระดับความแรงของน้ำเนื่องจากว่าเวลาฝนตกหน้าฝนเนี่ย มันจะทำให้ดินพังทลายหญ้าแฝกไว้นะคะตามชั้นของดินไว้นะ เพื่อ ยึดหน้าดิน
ตอนนี้นี่เฉยอ่ะ
ตรงนี้ก็เพิ่งทำถนนเสร็จ ปีนี้นะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่ ถนนพังไปแล้วหายไปครึ่งหนึ่งเขาทำใหม่ ถึงแล้ว1715ก็จะมีนักท่องเที่ยว ประปราย นี่เป็นมองไม่เห็นค่ะว่ากระจกบังหมดเลย เดี๋ยวเราจะแวะตรงจุดนี้นิดนึงนะคะ จุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ โอเค ฝั่งโน้นจะเป็นจุดบริการสินค้า เป็นเกลือน้ำเต้านะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแวะ เยี่ยมตรงจุดนี้อยู่เรื่อยๆเป็นประจำ ป้ายอะไรอะป้ายท้าเที่ยว ข้ามภาคใคร มาไกลสุดก็จะมีรางวัลให้
ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่คล้ายกับงาดำคนละอย่างนะ
เชิญได้ค่ะเดินดูสตรอเบอรี่มีมาหลอดค่ะ
นั่นน่ะงาแดงนั่นน่ะงาแดงเข้า งาแดงเข้า
มี ใช้ข้าว
อันนี้หนูปลูกเองเหรอคะ
ข้าวเหนียวไส้เผือกค่ะไส้งา
ตัดเอาไหม
อยู่บ้านอะไรคะ
ก็มีไส้เผือก มาดูได้
เกาะกวาง
อยู่ไหนไกลไหม ไกลไหมคะ ขายอะไรอ่ะ
ประมาณ 5 โล
สตรอเบอรี่ค่ะข้าวหวานค่ะ
3 กิโลเอง
โอ้โห
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่แดงนี่เปรี้ยวไหมคะอย่างนี้
ขาย ลูกละ 20 บาทค่ะ
ขาวๆไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
พันใหม่ไหมนี่ว่าอะไรคะ
โอ้ลูกใหญ่
มะหลอดค่ะ
มะหลอด กินแล้วเป็นไงเปรี้ยวไหม
อันนี้มะหลอดค่ะเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
โอ้แก้เมาเมารถใช่ไหมคะ
แก้เมารถแก้เลี่ยนได้นะคะ
ถ้าแก้เมานี่ไม่ซื้อกินแล้วต้องการไม่เมา
ไม่ใช่ <laughs> แก้เมา
แค่เมา
มะขาวควายผลไม้ป่าชนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้มะขาวควายหรือมะดันน้ำมะดัน
มะขาวควาย
ไม่ซื้อมาหลด
ค่ะขายมา
โอ้ยโอ้ยแม่
สอง
ดันขายมาดอง
คล้ายมะดัน
20 บาท
สิบจ้ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้มะขามป้อมค่ะ
จะรวมกันเลยจะรวม
มะขามป้อม
ค่ะ
นี่มะขามป้อม
ถุงละ10 บาทเองนะคะ
เวลาเราร้องเพลงค่ะคาราโอเกะตัวนี้จะดีมาก
อันนี้ข้าวโพด
ค่ะ อันนี้เรียกว่างาขี้ม้อนนะคะทางนี้จะเรียกว่างาม้อนหนูไม่ได้หนูมาช่วยเขาขาย
ปิ้งค่ะอันนี้ข้าวเหนียว ปิ้งค่ะ
เป็นงา
นะ
ดีมากเลยนะคะ อันนี
อัน้นี้
จะมีวิตามิน A
สวัสดีค่ะดูได้นะคะ
E อะไรพวกนี้ค่ะเยอะดี
ใช้
มีข้าวเหนียวปิ้ง
มาก
เวลากินยังไง
ค่ะ
กินยังไง
กิน
เขาจะไป
แล้วเราจะตำกินแล้วก็คลุก
เอาไปคลุกกับข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะแล้วก็
เหมือนงาไหมเหมือน
ข้าวเหนียวปิ้งมี
เหมือน
งา
ไส้อะไร
งาเหมือนงาค่ะอะไรคะ
ทั่วไปไหม
แต่รู้สึก
ไส้อะไร
ดี
อยากกินข้าวโพดข้าวโพดตัวไหนแล้ว
เอาฝั่งโน้น ข้าวโพด
เอาไหน
ข้าวโพด
มันก็อร่อยนะ
เผา
มัน
มันก็อร่อยมันอ้อนมันอ้อน
อ๋อข้าวโพดและนี่ข้าวปิ้งเนาะ
สุกหมดแล้วค่ะ อันนี้ข้าวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
เดี๋ยวเอามัน
ข้าวเหนียวปิ้ง
ไส้เปลือกไหม
ใช้เผือกค่ะ
ไส้เผือก
แล้วไส้งาดูอะไรจ๊ะ
ใช้งาอันนี้ค่ะ เพราะว่าตัด
อ๋อ
ปีใหม่
ตรงแล้วก็ใส่เผือกมันจะตัด
จ่ายยัง
อ๋อตัด
แหลมๆค่ะ ไม่คนละเจ้ากัน ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นสปอนเซอร์ขายให้
โอ้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
สมุทรสงคราม
สงคราม
15 บาท
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย
ใกล้ตกคนหลาย
บ๊ายบายก่อน
โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย มาจากทั้งสงขลาแล้วก็
สมุทรสงคราม สมุทรสงคราม
โอ้ต้องรีบไปเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> เราจะต้องให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆ
โอเค